แตกใช่ไหมไม่มีแม่จอยจะไม่ร้องไห้ใช่ไหม
ไม่
ไม่ร้องเล่นโทรศัพท์ใช่ไหม
ไม่ลอง
รอ
แบบไม่เล่นโทรศัพท์หรอก
เล่น
ไม่
จะเล่นเฮ้ย
น้องเบบไม่เล่น
เดี๋ยวก็เล่นกันเองนั่นแหละ เดี๋ยวก็ขอโทรศัพท์พ่อตัวเอง
เอาต้นหมอนด้วย ต้นหมอนต้นหมอน
ต้นมันตาแช่ไว้อยู่นู่นเหรอ
เออ
มันไม่ตรง
บอกลุงจอนเอาต้นหมอนลุงจอนเปิดกระจกป่ะ
วันจันทร์เปิดกระจกหรือเปล่า
เอาต้นหมอนไหมต้นหมอน
เอาสาหร่ายมาให้หน่อย
เอามา
มาโตะกินเจอะโตะ
เอา
หายโกรธบุ๊กแล้ว หายโกรธแล้วไปเรียนเมืองนอกด้วยกันได้ มันเบสไม่ต้องไปนะยายบอกว่าเบสเป็นวัยรุ่นเมกาเบสไม่ต้องไป
ไว้ในใต้ตรงหลังหลังเบาะก็ได้
อะไรอ่ะ
กิ่งด้วย เป็นกิ่งด้วยจะมีเป็นกิ่ง เป็นกิ่ง กิ่งมันมัดอ่ะ
มันแค่ไว้ใน
มีกิ่งกิ่งมันมัดอะ
มันแค่ไว้ในบ่อปลา ตาแค่ไว้ในบ่อปลา
เหรอ
อันนี้เราสามารถเอาไปให้ไก่กินได้ไหมไก่กินได้
ไม่ได้
ได้
ได้เหรอ
มันเป็นยาไก่
อะไร
อันนี้เป็นยาไก่
ใบหม่อนนั่นแหละเหรอ
ปู่ชอบมาให้ไก่กินบดบดบดให้ไก่กิน ก่อนเอาไก่ไปชน
มันไปง่วงนอนแล้วป่ะลูก
แต่โอ๊ยตาซีดหมดเลยอ่ะ
ฮะ นอนไหม
ไม่ตรงตานี่คือเลือดเหมือนเลือดอ่ะ สีเลือดอ่ะ
ถ้าเห็นยีนี่
เหมือนโดนต่อยอ่ะ เหมือนโดนหมัดต่อยตรงเนี้ย
ไม่เหมือน
เหมือนไหมไม่เหมือนเหรอ
อืม
ไม่เหมือนหรอกไม่เป็นไรปกติ
มันไม่มี ไม่เป็นไรไม่เป็นไร มันเหมือนเหมือนอะ
มันไม่มีเลย
ตรงนี้ไง ที่มันเป็นสีเลือดเลือดข้างล่างนี่ไง
โอ้ยแดดออกแล้ว
ก็ไม่เป็นไรร้อนเดี๋ยวถ้าเขาขับรถแรงๆ
โอ้ย
เดี๋ยวมันก็
ใครอยากนั่งข้างหลังนี่มันร้อนแดดนะเนี่ย
ก็ดีแล้ว อยู่ข้างหลังดีสุด
โอ้ยมันหนาวอีกแล้ว โอ้ย มันร้อนอีกแล้ว
พอแล้วดีกว่า โอ้ย จะอ้วกแล้วเนี่ย
นี่ตู้เต็มบ้านไหนเคยดู เคยโดนงูกัดกินคนตาย
เลยไม่เคย มันไม่เคย
งูกัดกินคน
ว้าย
งูไม่เคย
นี่ไง